สวัสดีครับ ใกล้เลือกตั้งครับว่าครับ ใกล้เลือกตั้งครับว่าแล้วครับ พี่น้อง ประชาชนครับ เกมการเมืองทุกอย่างออกมาสกัดกั้นท่านทักษิณใส่ร้ายป้ายสีท่านทักษิณให้ท่านทักษิณถูกจำคุกอยู่ต่อไปโดยที่ไม่ได้ออกมาซอยพรรคเพื่อไทยหาเสียงนี่เป็นเกมการเมืองครับ แล้วก็ศาลสองศาลตัดสินให้ท่านทักษิณชนะแต่ว่าศาลฎีกามา ตัดสินให้แพ้สดใสอันนี้มันบ่เป็นอย่างครับเกมการเมืองครับเพื่ออยากเอาชนะคาคาดเพื่ออยากให้พรรคเพื่อไทยราบคาบ ให้เพื่อไทยสงบให้มากราบตัวเอง ยากครับพรรคเพื่อไทยเขาเป็นสถาบันการเมืองครับ เขาอยู่กับพี่น้องประชาชนมาตั้งแต่ไทยรักไทยครับพลังประชาชนแล้วมาถึงเพื่อไทยครับ พรรคของคุณเป็นพรรคกาฝากครับ พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกาทำพรรคพวกนี้เป็นพรรคกาฝากครับง่ายไปง่ายมาสสง่ายมาง่ายไปบ่อยู่คงที่ครับสสเพื่อไทยกันครับเขาเอาเงินมาล่อเขาเอาเงินมาซื้อกับไปครับเพราะว่าบ่มีอุดมการณ์ครับเพราะว่าอยากได้เงินครับ อยากได้เงินหลายคนผมเห็นหมดสสสอบตกขอนแก่นมื้อนี้ครับไปคือกันครับ พอบ่มีอุดมการณ์ครับ อยากได้แต่เงิน ครับเพราะฉะนั้นเฮาเข้าคูหาการเลือกตั้ง กาเพื่อไทยสองใบครับเพราะว่าเพื่อไทยมีนโยบายดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องจับต้องได้ครับยกตัวอย่าง ใส่หนี้ให้ เอ็ม เอฟ ครับ กองทุนหมู่บ้าน สามสิบบาทรักษาทุกโรค พักดีเกษตรกร หรืออนาคตต่อไปก็คือรถไฟฟ้ายี่สิบบาทหวยเกษียณและบ้านเพื่อคนไทย อันนี้มีมีทั้งโครงการดีๆครับ แล้วก็เฮ็ดได้อีกต่างหาก พรรคประชาชนก็สิมีหนึ่งแก้รัฐธรรมนูญสองมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง สามเป็นฝ่ายค้าน พรรคภูมิใจไทยเข้ามาก็หนึ่ง ทุนเท่าต้องมาเข้าเป็นรัฐมนตรีสแกมเมอร์ก็ต้องมาเข้าอยู่นำ ประเทศไทยให้เป็นสีน้ำเงินไปหมด เพราะว่าสวก็เป็นพวกเขา ครับโกงมาแล้วโกงสวมาแล้วโกงเขาก็โดงมาแล้ว โกงมาทุกอย่างครับถ้าประชาชนคนไทยยังเลือกอยู่ก็คือสิโง่ซ้ำซากแท้ครับผมบอกสิแหละครับ เลือกคนซัวเขามาปกครองประเทศประเทศเฮาสิเจริญรุ่งเรืองมองหน้าประเทศอื่นได้บ่ครับ เพราะฉะนั้นก่อนเฮาสิกาเฮาต้องเบิ่งให้ดีว่าเพื่อไทยสองใบเอาเงินหมาครับเอาจำคำนี้ไว้ดีๆครับเอาเงินหมามากาเพื่อไทยครับ ยิ่งคุณใส่ร้ายป้ายสียิ่งคุณกระทืบซ้ำยิ่งคุณมาเหยียบท่านทักษิณใส่ร้ายป้ายสีเขาอยู่สุมือสุเว้น นั่นแหละครับผลกรรมมันที่ตามมาในคู่หาเลือกตั้ง เพราะว่าคนเห็นใจคนเข้าใจของ คนที่ถูกทำร้ายครับ เขาชอบสงสารคนสงสารครับเพิ่นว่าตอบว่าโต้เพราะว่าเพิ่นตอบโต้บ่ได้เพิ่นอยู่ในเรือนจำพวกคุณก็สร้างกระแสครับ ข้างชาติรักชาติขึ้นมากอะไรหมาแต่ละตัวออกมากับเฮากับหอนครับยิ่งแล้วบักตู่จตุพรพรหมพันธ์ แห่งแล้วไงทรยศหักหลังแล้วว่าแล้วยังว่าใส่ลายป้ายสี เอาให้ตายแค่นี้มันนิดหน่อยเองต้องรับผลกรรมมากกว่านี้ดูมันพูดครับ เจอยุใส่ก็เอาดอกไม้ให้มันครับบางที เพราะฉะนั้นเขาต้องเลือกให้เพื่อไทยสองใบแล้วก็เอาเงินหมาครับเงินที่ได้มามันมาจ้างคนเนี่ยคือเงินเท่าครับมันเอาเงินมาจากสแกมเมอร์พ่อแม่พี่น้องมีโทรศัพท์ทุกบ้านครับเขาหูจักหมดแหละครับ ไม่ต้องไปย่านไม่ต้องไปกลัวในเมื่อเขาเข้าไปในคูหาเขากาผู้ใดผู้ใดทำนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องกาเพื่อไทยอย่างเดียวขอบคุณครับขอบคุณครับ